สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันนะครับก่อนจะไปนะครับไปดูผลงานเมื่อวานกันหน่อยเมื่อวานใน YouTube นะครับให้ที่ซาแลริตาน่าได้เต็มนะครับให้ที่นาโปลีได้ครึ่งนะครับให้ที่เซลตาปิโก้คุณนี้ก็ได้ครึ่งนะครับเมื่อวานหากใครตามมา YouTube ก็ยินดีด้วยนะครับได้ทั้งสามคู่นะเดี๋ยวดูวิเคราะห์บอลนี้กันครับคู่แรกนะครับไปเปิดด้วยศึกพรีเมียร์ลีกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับเยือนของเอเวอร์ตันคู่เตะเวลาหกโมงครึ่งนะครับราคาตอนนี้แมนยูต่อหนึ่งลูกนะ ความน่าจะเป็นนะครับแม้ว่าช่วงหลังที่ยูเอเวอร์ตันเนี่ยจะเริ่มติดเครื่องหรือเก็บคะแนนหนีตายสุดชีวิตนะครับแต่ผลงานตลอดสี่นัดดังกล่าวก็ต้องบอกว่าคู่แข่งทั้งหมดล้วนเข้าสู่จุดฟอร์ม drop กันทั้งนั้นนะครับขณะเจ้าบ้านแมนยูเนี่ยวันนี้แตกต่างอย่างที่เคยครับจริงอยู่ที่ผลงานในลีกอาจตัวแน่นอนไม่ได้นะครับทว่าหากมองภาพรวมต่างๆเนี่ยในทุกรายการนะครับอย่างน้อยๆพวกเขาก็ชนะมาถึงสามจากสี่หนท้ายนะครับแพ้แค่นัดเดียวนะ ด้านสภาพทีมอาจจะขาดคาเซมิโร่นะครับที่ติดทดแบนแต่ดูเหมือนว่าสมิเซอร์จะเริ่มมั่นใจและจูนกับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมได้มากขึ้นนะครับและอีกอย่างข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้จะได้คริสเตียนเอริกเซนกลับมานะครับส่วนทางกับทีมเยือนนะครับจะไม่มีดูกุเล่นะครับหนึ่งใน key man คนสำคัญในแดนกลางบอกเลยงานนี้ยุบแน่นอนครับเมื่อพิจารณาจากศักยภาพรวมต่างๆแนะนำให้อยู่ต่อสถานเดียวครับคู่แรกจัดไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ที่สองครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกครับสเปอร์เปิดบ้านรับเยือนของไบรตันครับคู่นี้เตะเวลาสามทุ่มราคาตอนนี้สเปอร์ต่อเสมอนะความน่าจะเป็นนะครับไบรตันเนี่ยฟอร์มโดยรวมไม่ธรรมดานะครับพลาดหนเดียวตลอดสิบเอ็ดเกมหลังเก็บชัยชนะไปถึงหกแมตช์นะครับรวมถึงสถิตินอกรังเวลาเป็นทีมเยือนนะครับ ไม่แพ้ใครมาเจ็ดนัดแล้วนะครับชนะไปสี่นะแต่ก็เป็นการชนะเหนือทีมท้ายตารางทั้งหมดนะครับขณะที่สเปอร์นะครับผลงานไม่ค่อยดีนะครับในนัดเสมอเอเวอร์ตันเช่นเดียวกับภาพรวมแผ่วต่อเนื่องนะครับหกแมตช์ล่าสุดชนะไปแค่แมตช์เดียวนะครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขามีสถิติในบ้านที่ดุดันนะครับสำหรับสเปอร์นะสี่นัดที่ผ่านมาลงเล่นในบ้านนะครับเก็บชนะไปได้สี่นัดเลยนะครับแล้วก็ไม่เสียประตูเลยถึงสามเกมนะครับแถมเอาชนะทั้งแมนซิตี้และเชลซีได้นะครับดังนั้นสเปอร์นะครับยังไม่ลุ้น top four บวกกับสถิติในถิ่นค่อนข้างชัวร์นะครับวัดจากราคาเสมอ อยู่เจ้าบ้านดีกว่าครับอย่างแย่ไม่น่าแพ้นะคู่ที่สองไปที่สเปอร์ครับ คู่สุดท้ายข้ามมาที่เยอรมันนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านรับเยือนของไลป์ซิกเพื่อแต่เวลาห้าทุ่มครึ่งราคาตอนนี้ทีมเยือนไลป์ซิกต่อครึ่งควบนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เจ้าถิ่นแฮร์ธ่านะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับไฟบวกมา หนึ่งหนึ่ง ทำให้เขาไม่ชนะใครมาสี่เกมแล้วนะครับส่วนทีมเยือนไลป์ซิกฟอร์มนัดหลังสุดชนะสองแพ้สามเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับไมนซ์มา ศูนย์สาม ทำให้พวกเขาแพ้ติดต่อกันมาสองเกมแล้วเลทประมาณไลป์ซิกต่อครึ่งควบผลงานในลีกชั่วโมงนี้ของไลป์ซิกดูแย่จริงๆครับเพิ่งแพ้ติดกันมาสองเกมแถมเกมรุกก็ไม่สามารถยิงประตูได้อีกด้วยสำหรับสองเกมที่ผ่านมานะครับวันนี้มาเจอแฮร์ธ่าที่ฟอร์มเกมเล่นในบ้านกำลังยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ใครในรังตัวเองมาสามเกมติดต่อกันแล้วแถมยังเก็บชนะมาสองนัดวันนี้แนะนำเชียร์เจ้าถิ่นแฮร์ธ่าดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่สุดท้ายลองที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะ จบแล้วนะครับสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันอีกทีคู่แรกนะครับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่สองไปที่สเปอร์คู่สุดท้ายลองที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากกันนะครับขอฝากบอลในกลุ่ม วี พี ไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปดีทุกวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ